เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุชายคนหนึ่งก่อเหตุวางเพลิงที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีผู้ก่อเหตุได้ถือปืนและปาระเบิดขวดที่ชั้นสามของอาคารโรงพยาบาล ทำให้เกิดเพลิงไหม้ เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพผู้ป่วยและใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการควบคุมเพลิง หลังจากก่อเหตุ ผู้ต้องหาได้ขับรถหลบหนี และชนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหลายราย ต่อมาตำรวจสามารถจับกุมตัวได้ ผู้ต้องหาอ้างว่าทำธุรกิจล้มเหลว และถูกโกง จึงเกิดความเครียดและวางแผนก่อเหตุดังกล่าว เบื้องต้น เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาวางเพลิงเผาสถานที่ราชการ มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและพยายามฆ่าผู้อื่น สาเหตุที่ นายพิบูล ราชธรรมกุล ก่อเหตุวางเพลิงที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เกิดจากความเครียดสะสมและความแค้นส่วนตัว เนื่องจากเขาถูกโกงเงินจากการขายที่ดินมูลค่าประมาณ สามล้านบาท ทำให้สูญเสียเงินจำนวนมากจนเกิดความเครียดอย่างรุนแรง นายพิบูลยอมรับว่าเขา รู้สึกสิ้นหวังและโกรธแค้นต่อสังคม จึงตัดสินใจก่อเหตุเพื่อระบายความเครียด แม้ไม่มีความขัดแย้งโดยตรงกับโรงพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ แต่เขาเลือกสถานที่นี้เพราะเป็นสถานที่ราชการที่ผู้คนให้ความสำคัญ เพื่อสร้างผลกระทบทางจิตใจให้มากที่สุด แรงจูงใจหลัก หนึ่ง ความเครียดจากปัญหาทางการเงิน สูญเสียเงินจำนวนมากจากการถูกโกง สอง ความแค้นและความรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่สามารถหาทางออกในการแก้ปัญหาได้จึงเลือกใช้ความรุนแรง สาม การแสดงออกถึงความสิ้นหวัง ต้องการให้สังคมรับรู้ถึงความเจ็บปวดของตนเอง เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงปัญหาสุขภาพจิต และความเครียดที่ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสม จนนำไปสู่การกระทำรุนแรงที่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นอย่างรุนแรง หากคุณประสบเหตุการณ์รุนแรง หรือมีความเครียดสะสมจนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ จิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตจะมีคำแนะนำดังนี้ หนึ่ง การรับมือกับความเครียดทันที หายใจลึกๆช้าๆ เพื่อช่วยควบคุมอารมณ์และลดระดับความเครียด ถอยออกจากสถานการณ์ หากรู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ให้พาตัวเองออกจากพื้นที่นั้นชั่วคราว พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ การระบายความรู้สึกช่วยลดความกดดันได้อย่างมาก สอง การจัดการอารมณ์ระยะยาว ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ พบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเพื่อพูดคุย และรับการประเมินสุขภาพจิต ฝึกทักษะการควบคุมอารมณ์ เช่นการฝึกสติการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหรือการทำสมาธิ หลีกเลี่ยงการใช้แอลกอฮอล์หรือสารเสพติด เพราะอาจทำให้อารมณ์แย่ลง สาม การเผชิญหน้ากับความสูญเสียหรือความผิดหวัง ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่กดดันตัวเองให้หายดีอย่างรวดเร็วแต่ให้เวลาในการฟื้นฟูจิตใจ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองยังควบคุมบางอย่างได้เช่นการจัดตารางชีวิตประจำวัน เน้นการแก้ปัญหาแบบสร้างสรรค์ หาวิธีแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผลแทนที่จะใช้อารมณ์เป็นตัวนำ สี่ สัญญาณเตือนที่ควรขอความช่วยเหลือทันที ความคิดอยากทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น ความรู้สึกสิ้นหวังอย่างรุนแรง อารมณ์แปรปรวนอย่างควบคุมไม่ได้ อาการหลอนหรือตัดขาดจากความเป็นจริง บริการที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงพยาบาลจิตเวชใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลทั่วไปที่มีแผนกจิตเวช การยอมรับว่าตัวเองต้องการความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นก้าวแรกของการดูแลสุขภาพจิตอย่างถูกต้อง หากเผชิญกับเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความรุนแรง ความสูญเสียหรือความทุกข์ใจอย่างรุนแรง พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการจัดการกับความทุกข์และอารมณ์ ด้วยหลักธรรมที่สามารถนำมาใช้ได้ในสถานการณ์เช่นนี้ หนึ่ง อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ทุกข์ ทุกขะ ยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียความไม่สมหวังหรือความโกรธ สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ตระหนักว่าความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เช่นความต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ นิโรธ ความดับทุกข์ การปล่อยวางความยึดติดและความโกรธจะทำให้จิตใจสงบได้ มรรค หนทางดับทุกข์ การฝึกจิตด้วยศีลสมาธิและปัญญาเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและความสงบภายใน สอง ความอดทน ขันติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขันติปรมัง ตอโป ติติขา ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง การอดทนต่อความเจ็บปวด ความโกรธ หรือความไม่พอใจ เป็นวิธีการเผชิญหน้ากับความทุกข์โดยไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง ซึ่งจะช่วยให้จิตใจไม่ถูกเผาผลาญด้วยอารมณ์ สาม การระงับโทสะ ความโกรธ พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมบท ว่า โทสัง เพยะ ธัมมัง สุขกามัสสะ สเวทะ ผู้ปรารถนาความสุขพึงละความโกรธเสีย พระองค์ทรงสอนให้ระงับความโกรธด้วยการเจริญเมตตา ให้อภัยและเข้าใจว่าความโกรธไม่ทำให้ปัญหาหมดไป แต่กลับสร้างความทุกข์เพิ่มขึ้น สี่ การเจริญสติ สติปัฏฐานสี่ สติระลึกรู้การรู้ตัวในปัจจุบันขณะ เพื่อไม่ให้จิตใจถูกครอบงำด้วยอารมณ์ พิจารณาความไม่เที่ยง ตระหนักว่าความทุกข์และเหตุการณ์เลวร้ายเป็นของชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ห้า การตอบแทนความรุนแรงด้วยความเมตตา พระพุทธเจ้าตรัสว่า นอหิเวเรนะ เวรานิสมันติทะ กุทาจนัง เวรานิจะสมันติ อเวเรนะจะ เกนะจิ เวร ย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่ระงับได้ด้วยความไม่จองเวร นี่เป็นธรรมดาโลก การตอบโต้ความรุนแรงด้วยความกรุณาและปัญญา จะช่วยให้วงจรของความเกลียดชังจบลง สรุป หากเผชิญกับเหตุการณ์รุนแรง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ ยอมรับความจริงของทุกข์ ระงับความโกรธด้วยสติและเมตตา ฝึกความอดทนและการปล่อยวาง เข้าใจว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เมื่อจิตใจสงบ การตัดสินใจและการเผชิญหน้ากับปัญหาจะเป็นไปอย่างมีสติ และไม่สร้างทุกข์ซ้ำเติมให้ตัวเองและผู้อื่น